ถ้าเฮาจะสตาร์ทเลื่อยเนาะ ครั้งแรกเนาะ มันจะสตาร์ทติดยากครับ ผมมีเทคนิคก็คือเขย่าถังก่อนสตาร์ท ให้มันเกิดแรงดันนะครับ มาจ่อน้ำมันไว้ที่ปากคาบู ที่สายน้ำมันเนาะ บาดนี้หม่องนี้ครับ ให้เฮากำคันเร่งก่อน ก่อนจะเอาสวิตช์ลงสุดเนาะ เป็นการโชกน้ำมัน ให้ดึงครับ จักสี่เทื่อก็พอเด้อครับ อย่าดึงหลายกว่านี้ น้ำมันมันจะท่วมเนาะ พอเฮาตำแหน่งโชกน้ำมันเสร็จแล้ว ดึงสี่เทื่อ ป๊าบ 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 สี่เทื่อ เสร็จแล้ว มันบ่ทันติด เฮาอย่าเพิ่งไปดึงต่อ ให้เฮากำคันเร่ง แล้วก็ปรับสวิตช์มา ให้มันอยู่ตำแหน่งที่ 2 นะครับ นับจากด้านบนนะครับ นี่ครับ ตัว I นี่ อันนี้คือตำแหน่งสวิตช์เปิดพร้อมที่จะใช้งาน ทีนี้เปิดฝาออก เปิดฝาออกครับ นี่ครับ ล่อน้ำมัน เจาะรู เอาตะปูเจาะน้อยๆ นะครับ ล่อลงไปในนี่ นิดเดียว อย่าใส่หลายนะครับ แล้วบาดนี้ดึงสตาร์ทนะ มันอาจจะได้ล่ออยู่สามสี่รอบนะ แต่ว่าถ้าติดแล้วติดเลยนะครับ อันนี้คือเครื่องรุ่นเก่าต้องใช้วิธีนี้ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง ถ้ามันติดแล้วก็ติดเลย นี่ครับ อันนี้ผมล่อให้มันติด ตอนแรกมันอาจจะตึ้นตึ้นตึ้น การล่อเนาะ อาจจะล่อจักสามรอบหรือสี่รอบนะครับ มันจะติดแล้ว เพราะว่าน้ำมันมันมาเต็มหลอดของสายน้ำมันแล้ว มันบ่มีอากาศอยู่ในสายน้ำมันแล้ว มันก็จะติดได้เลยนะครับ ถ้ากำลังเครื่องเฮาดีนะ ทีนี้ก่อนที่เฮาจะปิดฝาคืนเนาะ นี่ครับ สำคัญว่าเฮาก่อนจะปิดฝาคืนเนี่ย ถ้าเฮาปิดไปเลยเนี่ย ช่องเนี่ยมันจะมางัดสวิตช์เฮาหักนะครับ เฮาต้องกำคันเร่งก่อน แล้วก็เอาสวิตช์ลงตำแหน่งล่างสุดก่อน แล้วค่อยปิดฝา นี่ครับ มันจะเข้าได้พอดี ทีนี้ก็กำไว้ทุกครั้งนะครับ ให้เฮากำไว้แล้วก็เลื่อนมันขึ้นมา เสร็จแล้วเฮาค่อยบิดนะครับ นี่นะครับ นี่คือปิดแล้ว ทีนี้ตอนนี้ตำแหน่งพร้อมที่จะใช้งานเนาะ ตำแหน่ง I คือเปิดแล้วครับ ทีนี้ก็ติดได้เลยปกติ แค่นี้ครับผม วิธีการสตาร์ทล่อน้ำมันนะครับ โดยวิธีการล่อน้ำมันนะครับ เครื่อง MS180 นะครับ